สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แม่หมอจะมาอยากจะมาทำในหัวข้อที่ว่า เช็คความรู้สึกของคุณและเขาเหมือนเดิมแล้วกันเนาะวันนี้แม่หมอไม่ได้ใส่แอปนะ <laughs> ปล่อยแล้วกันนะคะโอเค เอ่อคุณและเขา คิดและรู้สึกถึงกันอย่างไรให้ คลิปเนี้ยเป็น Ep-4 แล้วกันแต่ว่าพลังงานนี้จะดึงดูดใครเข้ามาฟังหรือจะตรงกับใครอาจจะไม่เกี่ยวอีกกับ อี พี หนึ่ง สอง สาม ไปเลยก็ได้นะอาจจะเป็นคนละกลุ่มคนละพลังงานหรือถ้าใช่ ก็ก็ก็ไปต่อถ้าพลังงานตรงก็เป็นของคุณแต่ถ้าพลังงานไม่ตรงก็ไม่ต้องไปดึงว่าเป็นของเราอ่ะอย่างเช่นแม่หมออ่านแบบนี้แล้วคุณบอกว่าไม่ได้จบกันไปแล้วอันนั้นก็ไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะก็ตามนั้นละกันเนาะอย่าไปดึงให้มันมาปวดหัวเราอาจจะไม่ใช่ก็ได้อย่าไปพยายามไปฝืนว่ามันคือของของเราอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไงโอเคนะคราวนี้วันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่เจ็ดสิบแปดดอในการอ่านพลังงานของเขานะคะเป็นสีฟ้าและพลังงานของคุณก็คือไพ่สีแดงเป็นรูปดอกกุหลาบนะคะอ่ะแม่หมอสับอีกที สำหรับพลังงานของเขาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านช่วยนำพาว่าพลังงานของเขาเนี่ยที่คุณนึกถึงนะตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงแล้วคุณล่ะ คิดและรู้สึกกับเขาอย่างไรในเวลานี้สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้คุยกันหรือคุยกันน้อยมากหรือมีระยะห่างในความสัมพันธ์นี้นะคะอ่ะไพ่ใบแรกของเขา King of Pentacles ณเวลานี้คนที่คุณนึกถึงไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเขา กำลังคิดในเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักเลยนะการหาเงินการสร้างฐานะการ มีรายได้ที่มั่นคงหรือแม้แต่การหาช่องทางเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ มีช่องทางใหม่ๆในการทำมาหากินน่ะ เพราะว่า King of Pentacles นั่นคือเขามุ่งหวังเขาไปโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จในของตัวเองมากๆความมีหลักฐานที่มั่นคงการคนคนนี้แม่หมอมีพลังงานรู้สึกว่า เรื่องสำคัญที่สุดของเขาในชีวิตตอนนี้คือความมั่นคงและการมีเงินเยอะ แนวความคิดกรอบความคิดของเขาคือทุกอย่างอ่ะ จะสำเร็จได้อ่ะต้องมีเงินก่อนอันนี้คือแนวความคิดของของคนคนนั้นนะถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้มีความสัมพันธ์ในเรื่องของการสร้างความรักการสร้างครอบครัว ให้รู้ไว้เลยว่าคนคนนี้คิดว่า ความมั่นคงต้องมาก่อนแล้วเมื่อมั่นคงแล้วความรัก จะมีเมื่อไหร่ค่อยค่อยมาว่ากันกับคนที่จะเป็นคุณหรือคนที่คือถ้าถ้าณเวลานั้นอ่ะโอเคความรู้สึกเซนส์แม่หมอรู้สึกอย่างนี้ถ้าณเวลานั้นใครยังอยู่ในชีวิตเขาอ่ะ และเป็นคนที่สม่ำเสมอและมั่นคงกับเขาอ่ะคนคนนั้นน่ะ คนที่เขายังคุยด้วยระยะยาวๆมาตลอดที่ไม่เคยหายไปไหนอ่ะคนคนนั้นแหละจะเป็นคู่ชีวิตของเขาได้อะไรเนี้ยในความคิดของเขาอะนะคะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะ คราวนี้จะมาดู ค่ะมาดูเขาต่อนะ พลังงานของเขาคือเจ็ดไม้เท้า เหมือนกับเขาไปโฟกัสในเรื่องของช่องทางความสำเร็จการทำมาหากินก็ได้นะ หรือสำหรับบางคนถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกเนี่ย แม่หมอจะขอขยายไพ่ใบนี้นิดนึง ถ้า เหมือนบางคนเนี่ยกำลัง กำลังจะพยายามปิดกั้นความรู้สึกตัวเอง หรือ เนี่ยมันมันเป็นพลังงานของจะเปิดหรือจะปิดไม่รู้เดี๋ยวต้องขยายนะ มันเหมือนจะปิดปิดความรู้สึกตัวเองเอาไว้ในใจ เก็บนิ่งเฉยหรือว่าพยายามจะปกปิดความรู้สึกจะปิดหรือจะเปิดกันแน่ เดี๋ยวขอดูก่อน ดูดูขยายเข้าไปเลยนะ อ่า The Star ตัวเขาเองอะเรามาถามถึงเขาแล้วคุณใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากจะปิดความรู้สึกที่รู้สึกถึงคุณ รู้สึกถึงผู้หญิงอุ้ยโปเนาะปิดก่อน ผู้หญิงผู้หญิงหรือผู้ชายคนหนึ่งที่มีผลต่อใจหรือความหวังความฝันของเขา หรือว่าเขาอาจจะอยากประสบความสำเร็จก่อน แล้วก็ อยากจะได้ในสิ่งที่หวังคนคนนั้นน่ะ แม่หมอมองว่าไม่ว่าเขาจะเงียบนิ่งไปแค่ไหนก็ตามนะ แต่ มันยังมีพลังงานของคุณน่ะเข้าไปก่อกวนในหัวสมองเขา เขาพยายามจะปิดบังความรู้สึกปิดแล้วไม่เอาแล้ว ความรู้สึกอยากจะไปไปทำหันหลังไปทำอย่างอื่นนะคะ แม่หมอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณนะ แต่ว่าพลังงานของคุณก็ยังวนเวียนอยู่ในสมองเขาอยู่อะค่ะ เหมือนเขาอยากจะปิดกั้นแล้วไปทำอย่างอื่นแทน แต่ว่าพอนึกถึงคุณทีไรอะมันกลายเป็นนึกถึงในเรื่องแบบบางคนนี่ไปคิดถึงฟุ้งซ่านไปไกลเลย <laughs> ในเรื่องเห็นไหมเห็นโป๊ใช่ไหม อาจจะแบบคุณน่ะในความคิดของแม่หมอนะ คุณคือคนที่เขารู้สึก ปรารถนาเป็นคนที่เป็นนางในฝันผู้ชายในฝันของเขาเลยก็ว่าได้นะ แต่เขามีมันไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงอยากจะ เก็บมันไว้ปกปิดมันไว้ไม่ให้ใครรู้นอกจากตัวเขาเอง แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังจะปิดกั้นความรู้สึกตัวเอง เหมือนบังคับใจตัวเองว่าไม่ได้รู้สึกอะไร อย่างเงี้ยค่ะ เลยเอาเวลาทุกอย่างไปโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จการงาน หรือว่าคุณอาจจะความรู้สึกของเขาคือคุณไกลเกินเอื้อมสำหรับเขาไหม อย่างเงี้ยเนาะคุณเป็น The Star ไปแล้วอ่ะ คือคุณมีทุกอย่าง คุณโดดเด่น คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเห็นไหมมันมันขึ้นมาในไพ่ของคุณด้วยว่า คุณเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนพัฒนาตัวเองเป็นคนที่สวยขึ้น มีเสน่ห์ขึ้นก็ได้นะ แล้วยังไงพลังงานของคุณ คุณรู้สึกเจ็ดดาบกลับหัว คุณรู้สึกว่าคุณก็ อยู่ในพื้นที่ของคุณอะคิดถึงแต่ก็ไม่ได้มี กำแพงเนาะคิดถึงแต่ไม่ได้มีกำแพง แต่ก็ไม่ได้สร้างไม่ได้สร้างดราม่าให้กับตัวเอง ก็คือ คุณพยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองทั้งที่คุณคิดถึงเขาอะเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ คุณไม่ได้ปิดบังความรู้สึกของตัวคุณเองนะคุณ ค่ะ คราวนี้มาต่อที่พลังงานของคุณกันบ้างอะนะคะ พลังงานของคุณใบแรกคือ Four of Cup หรือว่าสี่ถ้วยนั่นเอง พลังงานของคุณเหมือนกับคนที่เหงาเหงาเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหน่อยๆ หรือคนที่อยู่กับตัวเอง เหมือนกับคุณน่ะ จริงๆแล้วคุณมีคนคุยหรือว่าคนที่คุณคุยนี่ไม่ได้หมายความว่าไปคุยกับคนนั้นไปทั่วสานสัมพันธ์ไปทั่วไม่ใช่นะ อาจจะหมายถึง เพื่อน ฝูงหรืออะไรก็แล้วแต่ในแวดวงของคุณน่ะ มีคนมากมายที่รายล้อมตัวคุณ ช่วยเยียวยาคุณเวลาคุณเหงาหรืออะไรก็ตามแต่คุณไม่เลือกที่จะไปคุย หรือไม่เลือกที่จะไปพบปะสังสรรค์หาเขา แต่คุณน่ะกลับนึกถึงหนึ่งถ้วยที่มันเคยคุยเคยขาดหายไป คุณรู้สึกเบื่อเซ็งที่ไม่ได้คุยหรือว่าไม่ได้พบกับคนคนหนึ่งคนที่อยู่ในใจของคุณมาตลอดอ่ะมันมีแค่คนคนเดียวเท่านั้นนะไม่ถึงแม้สำหรับกรณีบางคนที่อาจจะมีคนคุยเยอะหรืออะไรก็ตาม แต่จะมีคนเดียวในใจเท่านั้นแหละ ที่นึกถึงเสมอที่อยากคุยอยากพบอยากเจอนะคะอ่ะพลังงานใบที่สองของเขาคืออะไร The Hangman กับหัว แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขากำลังประสบกับ คนของคุณอะเหมือนกับคนที่กำลังอยากเปลี่ยนงานไหมหรือคนที่อยากจะมองหาความสำเร็จหรือโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองอะเหมือนกับเขาคิดมากคิดเยอะในเรื่องของความมั่นคงนะเนี่ยแล้วเหมือนกับเขาแบบถามว่าเขานิ่งไปเลยไหมกับไม่ได้นึกถึงคุณหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะแต่ว่าเขาไปโฟกัสในเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาจริงๆอะค่ะเหมือนกับเขามีมีเรื่องราวที่เขาจะต้องไปสะสางหรือว่าทำตัวเองให้ดีก่อนอะเหมือนจะต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนอย่างนั้นนะคะแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เงียบก็จริงแต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้เงียบสนิทหรือสำหรับบางคนยังยังมีการพบปะพูดคุยบ้างแต่อาจจะน้อยมากแล้วเขาเหมือนเขาคิดมากเรื่องเรื่องความสำเร็จของตัวเขาอะจนทำให้เขาไม่มีเวลาที่จะไม่มีความรู้สึกที่อยากจะไปสานต่อหรือพัฒนาความรู้สึกกับใครอะไรอย่างเงี้ยอืมอ่ะพลังงานของคุณคืออะไรต่อ The High Priestess แต่คุณรู้สึกว่าณเวลาเนี้ย คุณอะ เอาชีวิตตัวคุณเองอะ หรือ <laughs> คนที่กำลังจะมาดูมาดูกับแม่หมอเนี่ยไปสนใจในศาสตร์ลี้ลับหรือว่าสายมูหรือว่า ศึกษาไพ่เหมือนก็ก็พูดถึงพูดถึงมันก็จริงนะเพราะว่ามาดูไพ่กับแม่หมอหรือบางคนเนี่ยอยากสงสัยว่าเอ้ยเหงาแล้วตอนนี้เขาทำอะไรอยู่เงี้ยมาส่องความรู้สึกเขากับตามตามแม่หมอต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแล้วบางคนเนี่ยมันมีอยู่สองกรณีคือกรณีแรกคือคิดถึง มันคิดถึงคนที่ที่คิดถึงนั่นแหละแล้วแต่ว่าเอาเวลาของตัวเองอะ จากการคิดถึงแล้วทำอะไรไม่ได้อะเอาไปส่องความรู้สึกเขาหรือเข้ามาดูไพ่หรือบางคนก็อาจจะอยากเรียนไพ่เองหรือบางคนกำลังจะเอาตัวเองเนี่ยไปพัฒนาให้ตัวเองมีความสวยความแข็งแกร่งขึ้นดูดีขึ้นอย่างแปลกประหลาดเปลี่ยนลุคตัวเอง อ่ะ พลังงานของเขาเป็น The Chariot แม่หมอเซอร์ไพรส์มากเลย แม่หมอมีความรู้สึกว่า พอเขาไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเขาเองอะพยายามไม่นึกถึงคุณหรือว่าไปโฟกัสในเรื่องของตัวเองนะ แต่มันเหมือนกับมีบางอย่างที่มันต้านกันอยู่อะแม่หมอขอขยายของเขาเลยนะ เนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาจะทนไม่ไหวกับสิ่งที่เขาเขาเขาแบบพยายามปิดกั้นหรือว่าไม่ไม่คุยไม่เจอไม่แชทไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยหรือตอบน้อยอ่านไม่ตอบอะไรก็แล้วแต่ เขาจะทนไม่ไหวอะค่ะ แล้วมันเป็นพลังงานของการเปิดประตูมาแอดเธอทำอะไรอยู่นะ เริ่มเปิดตัวเองขึ้นมาแล้วพอทนไม่ไหว เห็นไหมพลังงานของคุณมีพลังงานของคนที่จะเข้ามาหาคุณ แต่มันเป็นพลังงานของคนที่ช้ามาก ช้าจนคุณรู้สึกว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดจะไม่คุยจะอะไร ฉันก็จะจะปล่อยแล้วนะอะไรเงี้ย คือเขาช้า สุดท้ายอ่ะคุณเริ่มมีความสุข คุณเติมเต็มตัวคุณเองได้อ่ะ วันนั้นแหละเขาจะกลับมา คุยกับคุณอีกครั้ง